สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการสุ่ม random นะคะ ในหัวข้อของเราวันนี้นะคะ ความรักที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จะเป็นความรักแบบไหนนะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ว่าทุกคนสามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ อืมก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรบ้างคะโอเคนะคะ ขอดูพลังงานของคุณสักห้าใบนะคะ The Tower ใบแรกเลย The Fool นะคะ Ten of Wands สิบไม้ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะสำหรับธาตุราศีเนี่ยไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนสามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะธาตุราศีนะคะ มีธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อืม แล้วก็มีคนเกิดวันอังคารด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยชัดเลยว่าคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อดทนมากๆ เป็นคนเด็ดขาด แต่ในใจลึกๆก็ยังมีบางอย่างที่เก็บไว้ไม่พูดออกมาทั้งหมดนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่เวลาที่เจออะไรที่มันไม่ work เนี่ย คุณจะไม่ฝืนหรือว่าไม่เสียเวลาเลยนะคะ คุณเลือกที่จะจบแล้วสร้างใหม่ดีกว่านะคะ ในตัวคุณนะคะ ตัวคุณผ่านอะไรหนักๆมาเยอะมากๆเลยนะคะ ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะคะ เรื่องงาน เรื่องอะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณที่ผ่านมานะคะ บอกเลยว่าคุณเจอหนักมากๆนะคะ และมันทำให้คุณนะเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ คุณไม่ชอบอยู่ในในสิ่งที่มันไม่จริงใจนะคะ หรือรู้สึกว่าถูกจำกัดนะคะ ในตัวคุณ แต่ข้างในคุณนะคะ บางครั้งก็ยังไม่ได้มั่นใจว่าจะเริ่มต้นใหม่ยังไงดีนะคะคุณชอบชีวิตที่มีอิสระนะคะ ไม่ชอบอยู่ในกรอบมากเกินไปนะคะ และในความเป็นอิสระนี้นะคะ แอบมีความรู้สึกเหงาอยู่นะคะ ในตัวคุณ หรือตัวคุณเองนะอยากมีคนที่เข้าใจอยู่ลึกๆนะคะ คุณเป็นคนที่แบบแบกภาระ เรื่องงานนะคะ เรื่องความรู้สึกไว้เยอะมากๆเลยนะคะ ด้วยสิบไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกดดันก็ตามนะคะ แต่บางทีตัวคุณเนี่ย คือคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวอดทน แล้วก็มีความพยายามมากๆเลยนะคะ จนคนรอบข้างน่ะไม่รู้ว่าคุณเหนื่อยเลยนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้บอกใครนะคะ ไม่ได้แสดงออกเลยนะคะ คนตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบที่สูงมากๆเลยนะคะ ก็เลยเลือกที่จะ เลือกที่จะเก็บไว้แล้วจัดการ จัดการเรื่องของตัวเองมากกว่าที่จะพึ่งพาคนอื่นนั่นเองนะคะ อืม แล้วตัวคุณก็ไม่ชอบปล่อยงานหรือปล่อยทุกเรื่องที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ย ไม่ชอบปล่อยให้มันค้างคานะคะ คือตัวคุณต้องเคลียร์นะคะ ภายในใจอ่ะคุณมี มีความระมัดระวังตัวมากๆเลยนะคะ เวลาตัวคุณอ่ะเจ็บจากอะไรบางอย่างเนี่ย คุณจะไม่เปิดใจง่ายๆอีกเลยนะคะ อืม เหมือนคุณอ่านำบทเรียนที่เจอมานะคะ มาเป็นข้อระมัดระวังในตัวคุณเองนะมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวคุณนะคะเป็นคนที่เก่งนะคะ แต่บางมุมคุณก็ดูเหินห่างนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณกลัวเสียความมั่นใจมากกว่านะคะ ถ้าคนที่ไม่ได้รู้จักคุณเนี่ย เขาจะมองว่าคุณหยิ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วนะในใจคุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะะแค่คุณเป็นคนที่มีกำแพงจากประสบการณ์ในชีวิตมาค่อนข้างหนักนะคะ คุณก็เลยเป็นคนที่อ่ะ กลัวสูญเสียความมั่นคง มันก็เลยทำให้ตัวคุณอะดูนิ่งๆนะคะ เวลาไม่ได้สนิทกับใครเนี่ย คุณก็จะไม่ได้แสดงออกให้ใครเห็นนะคะ และตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบลงมือทำด้วยนะคะ แต่ลงมือทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ในพลังงานของคุณประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะว่า ความรักที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะ เรามาถามไพ่กันนะคะ อืม ขอเปิดทีเดียวเลยนะคะ สิบใบ The Empress ใบแรกเลย The Lover นะคะ Wheel of Fortune สองเหรียญ The Sun นะคะ King ราชาไม้นะคะ เด็กถือดาบ The World เด็กถือไม้ แล้วก็แปดถ้วยนะคะ ใต้สำรับคุณได้เป็นสิบเหรียญนะคะ อืม จากหน้าไพ่คร่าวๆนี้ดีอยู่นะคะ The Sun The Sun The Empress นะคะ แล้วก็ The Lover เนี่ย มันเป็นพลังงานของความสดใส แล้วก็เต็มใจ เติมเต็ม แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ตามหน้าไพ่นะ คุณจะได้เจอคนที่เข้ากันได้ทั้งใจนะคะ แล้วก็ทั้งความคิดเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะเจอนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีทั้งแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็ความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ The Empress เนี่ย มันบ่งบอกชัดเจนเลยว่าคนคนนี้เนี่ย ถ้าเขาเข้ามานะคะ เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยากจะดูแลคุณจริงๆเลยนะคะ แล้วตัวคุณอ่าแล้วตัวคุณและเขานะคะ มันมีแรงดึงดูดกันโดยธรรมชาตินะคะ แบบธรรมชาติเลยนะคะ ถ้าคุณโสดนะคะ ความรัก ความรักใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย คุณจะเจอความรักที่ที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็มีความหมายมากๆเลยนะคะ ถ้ามีคนในใจอยู่แล้วนะคะ เขาจะกลับมาด้วยด้วยการที่แบบกลับมาเปิดใจมากขึ้นนะคะ แล้ว Wheel of Fortune เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง จังหวะของชีวิตนะคะ เหมือนโชคชะตานะคะ หมุนให้คุณได้เริ่มต้นรอบใหม่ของความรักนะคะ แต่อาจจะมีบางอย่างที่ต้องปรับสมดุลนะคะ เช่น ระยะทางนะคะ เวลาความต่างในการใช้ชีวิตนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความต่างทางด้านของวัฒนธรรมนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ พลังงานของโชคชะตาของคุณอ่ะมันแรงมากๆเลยนะคะ แต่ต้องเรียนรู้การที่จะ balance นะคะด้วยสองเหรียญนะคะ ตัวเขาที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาจะพูดตรงๆว่าสนใจคุณเลยนะคะ จะไม่มีความแบบคาราคาซังนะคะ คนคนนี้เขาจะบอกคุณไปตรงๆเลยว่าเขาสนใจคุณนะคะ แล้วราชาไม้เนี่ยมันคือพลังของผู้นำมีเสน่ห์นะคะ หรือมีไฟแรงนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับ ด้านสายบริหารนะคะ หรือหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือสายที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆนะคะ แล้วก็มันมีเด็กถือไม้เนี่ย ซึ่งเด็กถือไม้มันหมายถึงว่า ความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะเจอนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีความตื่นเต้นนะคะ เหมือน เอ่อเหมือนได้มาจุดไฟในหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณจะรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ตาม energy หน้าไพ่นะคะ แล้ว The World กับแปดถ้วยนะคะ แล้วใต้สำรับอ่ะได้สิบเหรียญ อ่าซึ่ง The World เนี่ยมันหมายถึงการที่คุณนะคะปิดอ่า ปิดอ่าจะได้เริ่มวงจรใหม่ๆนะคะ หลังจากที่คุณปิดวงจรเก่าๆไปนะคะ อืม แล้วแปดถ้วยเนี่ย ตัวคุณนะคะกำลังเดินออกมาจากสิ่งที่ไม่ถูกเติมเต็มนะคะ เพื่อไปหาความสัมพันธ์ที่มันมีความสมบูรณ์แบบกว่าเดิมนะคะ หรือมีความสมบูรณ์แบบกว่าที่เป็นมานะคะ แล้วมันเป็นสิบเหรียญใต้สำรับเนี่ยบอกเลยว่าความรักครั้งใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะยั่งยืนแล้วก็มั่นคงมากๆเลยนะคะ มันเป็นพลังของความรักที่มีพื้นฐานที่ดีนะคะ และตัวเขาเนี่ย จะเข้ามาเป็นคนที่ คนที่จะเข้ามานะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคง มีฐานะที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ ด้วยสิบเหรียญนะคะ เมื่อเจอกันแล้วเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถต่อยอดไปเป็นครอบครัวได้เลยนะคะ และเป็นความสัมพันธ์ที่อ่ะ เป็นแบบความสัมพันธ์ที่ระยะยาว แล้วก็มั่นคงมากๆเลยนะคะ อืม ลักษณะของเขานะคะ จากหน้าไพ่เนี่ย เขามีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณสังเกตได้เลยว่าถ้า อ่า คือตัวเขานะคะ เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ มีพลังที่ดึงดูดสูงมากๆนะคะ ด้วย The Lover แล้วก็ราชาไม้นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะอืมเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่กล้าแสดงออกนะคะ มีตำแหน่งหน้าที่ ที่ดีนะคะ หรือเป็นคนที่คนรอบข้างให้ความเคารพนั่นเองนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณจะรู้สึกอบอุ่นนะคะ จะไม่รู้สึกว่าโดนกดขี่นะคะ ถ้าถ้าคุณได้เจอเขานะคะ อืมส่วนนิสัยของเขานะคะ ตามหน้าไพ่นะเขาเป็นคนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ มีมุมที่คิดแบบเป็นผู้ใหญ่นะคะ อืม แล้วตัวคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมกับความรู้สึกของใครด้วยนะคะ อืมหรือเป็นคนที่ไม่ชอบปั่นอารมณ์คนอื่นนั่นเองนะคะ คนนี้น่ะ จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขาจะเข้ามาแบบตั้งใจจริงนะคะ แล้วเขาชอบวางแผนอนาคตนะคะ แล้วก็ เห็นความสัมพันธ์เป็นเรื่องจริงจังด้วยนะคะ ถ้าคุณได้เจอเขาน่ะ คุณจะสังเกตได้จาก ตัวเขานะคะ จะเริ่มต้นด้วยแรงดึงดูดที่สูงมากๆเลยนะคะ แล้วตัวเขานะมีพื้นฐานของความเข้าใจในตัวคุณนะคะ คือเขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วเขาก็จะชัดเจนในความรู้สึกมากๆ เขาจะไม่มีมาแบบว่า พูดเออคือเหมือนถ้าเขาเจอคุณหรือคุณได้เจอเขานะคะ เขาจะเข้าหาคุณแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ เขาจะบอกคุณเลยว่าเขารู้สึกชอบคุณ เขาสนใจคุณนะคะ เขาเป็นคนที่แบบมีความตั้งใจจริงนะคะ แล้วก็ตัวเขานะคะ อา อาจจะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักมานะคะ หรือประสบการณ์ชีวิตที่มันค่อนข้างเยอะแล้วนะคะอืมตัวเขาเองน่ะจึงรู้ว่าต้องการอะไรนะคะ เขาก็เลยเป็นคนที่จะชัดเจนนะคะ แล้วก็ตามหน้าไพ่นะคะ ทุกคนมันชัดเจนเลยว่าเป็นคนต่างถิ่น ต่างชาตินะคะ เป็นคนต่างประเทศนะคะ ด้วย The World Wheel of Fortune ชัดเลยนะคะ มักบ่งบอกถึงสองไพ่สองใบนี้นะคะ มักบ่งบอกถึงความต่างทางด้านระยะธรรมระยะทางนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมนั่นเองนะคะ แนวเวลาจังหวะที่จะเข้ามานะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย The Sun The Lover นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune เนี่ยมัน มันจะอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้านะคะ จะเริ่มขยับนะคะ ถ้าตัวคุณยังไม่ได้มีใครตอนนี้นะคะ มันจะมีการพบหรือหรือเจอกันหรือได้สื่อสารกับคนที่ มีคุณสมบัติตามที่บอกมาก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนปลายปีนี้เนี่ยถึงต้นปีหน้านะคะ ตามพลังงานของไพ่อะ คือก่อนหมดฤดูหนาวหรืออืม หรือหลังปีใหม่เล็กน้อยนะคะ ถ้าถ้าตัวคุณมีคนคุยอยู่แล้วนะคะ จะมีจังหวะที่เปิดใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้นในช่วงนี้เลยนะคะ อืม แล้วก็ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามานี้นะคะ มันเป็นมันเป็นพลังของความสดใสแล้วก็ชัดเจนแล้วก็จริงใจมากๆเลยนะคะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันต่างจากทุกๆครั้งก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะรู้สึกได้เลยนะคะ แล้วคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะไม่ทำให้คุณต้องเดาเลยว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ คุณจะไม่ได้คอยคอยตามหรือคอยแบบว่าคาดหวังให้เขาทำอะไรให้เลยนะคะ เพราะคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ชัดเจนมากๆนะคะอ่าแต่ถ้าจะพูดให้รู้เออแต่ตัวเขาน่ะจะพูดให้คุณรู้เลยว่าเขารู้สึกยังไง เขาสนใจคุณนะคะ คือสังเกตได้ง่ายเลยนะคะ ถ้าเขาเข้ามาคนคนนี้เนี่ย คุณจะรู้ได้ยังไง เขาจะชัดเจนเลยค่ะว่าเขาสนใจคุณนะคะ เขาจะบอกคุณตรงๆเลยนะคะ อืม ก็ สำหรับธาตุราศีเขานะคะ ตามหน้าไพ่อะมันมี มันมีราศีเมถุนนะคะ อ่า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุลมเมถุนตุลตุลกุมนะคะ ธาตุธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุราศีประมาณนี้นะคะ อืม ก็ ความรักที่กำลังจะเข้ามาก็ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ชัดเจนนะคะ แล้วก็ให้คุณค่าในตัวคุณนะคะ เห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆเลยนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ทุกคน หน้าไพ่คือดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่มันไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ